จิตใต้สำนึกค่ะ เขาไม่รู้จักหรอกว่าเงินร้อยล้าน เงินห้าร้อยล้าน เงินหกร้อยล้านคืออะไร เขาไม่รู้จักตัวเลข แต่จิตใต้สำนึกจะได้รับการเชื่อมโยงและแรงสั่นสะเทือนของเราก็ต่อด้วยความรู้สึกของเรา เราต้องสร้างความรู้สึกให้พรั่งพรู ความสุขที่มันชัดเจน ความสุขที่มันใช่ ความสุขที่มันรื่นเริง ความสุขที่ปลื้มปิติ ความสุขในระดับแรงสั่นสะเทือนหมายถึงว่าเราอ่ะมีความสุขในระดับที่หัวใจเต้น ในระดับที่ขนลุกขนพอง ในระดับที่ฉันอยากจะกรี๊ดว่าเฮ้ยฉันประสบความสำเร็จแล้ว ความสำเร็จมันต้องเกิดขึ้นภายในก่อน เมื่อเกิดขึ้นภายในอ่ะพวกเรากำลังใช้พลังอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าเชื่อมโยงความเป็นไปได้ให้โลกภายนอกสนับสนุนคุณ เมื่อนั้นนะคะ พลังความสำเร็จก็จะเข้าใกล้คุณเต็มที ทบทวนนะคะ ในการที่เราจะทำโครงการดังโครงการใดในการที่เราจะทำ